ยวก็พอเนี่ยอย่างนี้เอาแบบแบบแหมขัดเกลาเลยอันนี้อันนี้สุดยอดแล้วนะฉะนั้นจึงมีสันโดษมักน้อยขัดเกลาถ้าถึงขัดเกลาแล้วก็พอเป็นไปได้แล้ว ส่วนจะขัดเกลาด้วยข้อปฏิบัติอะไรก็ว่ากันไป ข้อปฏิบัติที่ท่านยกย่องกันว่าขัดเกลาที่แบบได้เร็วได้ผลไวสำหรับคนที่เรียกว่า มี จิตกำลังเข้มแข็งก็คือธุดงค์ธุดงค์ก็เลยเรียกว่าข้อปฏิบัติที่ไว้สำหรับขัดเกลากิเลส ฆราวาสเราก็ปฏิบัติได้นะธุดงค์นั้นมีสิบสามข้อฆราวาสปฏิบัติได้สองข้อนะจะลองดูไหมล่ะ อ่าเอากันจะๆเลยจะได้ไม่มีแมงวันไงนะ พอเราไม่ไม่ค่อยขัดเนี่ยมันก็เลยแมงวันมันเลยเยอะนะบางท่านไม่รู้มันจะไปยังไงมายังไงเลยนะฆราวาสก็จะปฏิบัติได้เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องอาหาร ก็คือ ถือการทาน ภาชนะเดียวได้ ภาชนะเดียวก็คือเอาทั้งหมดมารวมกันหมด แต่บางคนก็หัวใสอีกแหละภาชนะเดียวก็จริงแต่มีหลายขวด อันนี้ก็จะไม่รู้จะทำทำไมทำแล้วก็กิเลสเยอะเหมือนเดิมนะ ถ้าภาชนะเดียวก็แบบบาตรพระไง ส่วนเราก็อาจจะเป็นกระมังโยมก็ได้นะหรือเป็นจานอะไรก็ได้นี่นี่ก็ถือได้นะธุดงค์เนี่ยถือได้ทุกท่านหน้าตาแป๋วนี่เราถือได้ ถ้าอยากจะขัดเกลากิเลสนะถ้าอยากจะขัดเกลากิเลสนะอันนี้ก็ตักนั่นตักนี่นิดนี่หน่อย มารวมรวมรวมกันนะอันนี้ก็คือ ถือการบริโภคในภาชนะเดียวเป็นหลักนะหรือ ก็เกี่ยวกับอาหารเหมือนกัน ถือการนั่ง รับประทานอาหารที่เดียวเป็นหลักพอลุกแล้วไม่ทานอีกนะก็คือทานมื้อเดียวเหมือนพระเนี่ยพระก็มีเยอะแยะที่วัดที่ท่านเคร่งครัดนะถือธุดงค์ข้อนี้ก็ฉันในบาตรนั่นเองก็ภาชนะเดียวแล้วได้ธุดงค์หนึ่งข้อแล้ว บางวัดท่านก็ฉันแค่มื้อเดียวก็คือถ้าลุกแล้ว ไม่ฉันอีกเลยวันนั้นนะดื่มแต่น้ำเท่านั้นกับน้ำปานะ ญาติโยมเราก็ทำได้นะเนี่ย นะ อันนี้ นี่คือลักษณะขัดเกลาแต่ถ้ายังไม่ถึงขนาดนั้นยังไม่ถึงขนาดนั้นก็เลื่อนมามักน้อยก่อน ถ้ายังไม่ถึงขนาดนั้นก็สันโดษก่อน ถ้ายังไม่ถึงขนาดนั้นก็ สำรวมเอาแล้วกันนะสำรวมระวังทำไมสำรวมกิเลสมันเข้ามาไง นะนี่เราก็ต้องรู้จักนะเป็นขั้นเป็นตอนกัน ถ้าไม่สำรวมอย่างน้อยก็อย่าผิดศีลก็แล้วกันนะก็เลยหลายชั้นนะขั้นต้นคือห้ามผิดศีล คือห้ามผิดกายวาจาต่อมาก็สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจไล่มาเนี่ยอย่างนี้อันนี้คือการหลายชั้น การปฏิบัติธรรมชั้นสูงๆขั้นด้านจิตด้านปัญญานี่ก็เลยแบบว่ากันกิเลสหลายชั้นกันไว้อย่าง เต็มที่เลยว่างั้นเถอะนะฉะนั้นจึงเป็นการละกิเลสได้อย่างแท้จริงนะครับ ทีนี้มาพูดต่อไปถึง ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสตอบคำถามของภิกษุรูปหนึ่งที่ว่าความมักใหญ่คืออะไร ตอบความมักใหญ่คืออภิชฌาเนี่ยฉะนั้นถ้าเรายังมีความมักใหญ่อยู่เป็นไปได้ไหมเป็นนั่งสมาธิแล้วจะไม่คิดอกุศลวิตกเป็นไปได้ไหม ไม่ได้นะหลายท่านพยายามอยู่ นะว่าโอ้จะไม่คิดไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้แต่วันๆเนี่ย คิดแต่จะเอานั่นคิดแต่จะเอานี่จะมีนั่นมีนี่จะแข่งกับใครอะไรต่อไปอยู่อย่างนี้มันมีสิทธิ์ได้ฉันก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันมันก็หนึ่งสมองฉันก็หนึ่งสมองครึ่งอะไรก็ว่าไปวุ่นอยู่ นี่ถ้าคิดอย่างนี้นะไปนั่งสมาธิมันไม่มีวันสงบหรอกอย่างเงี้ยเพราะแมงวันมันเอาไปกินหมดนะ ฉะนั้นถ้าใครอยากจะไปทางธรรมะเนี่ย จะต้องไม่เอาทางโลก พวกเรานี่พวกตะกละนะก็เลยไม่ค่อยได้ผลคือจะเอาทั้งโลกด้วยคือรวย กับจะเอานิพพานด้วยซึ่งมันขัดกันเองนะขัดกันเองนะครับ ฉะนั้นจึงต้องรู้จักนะถ้าจะไปทางโลกนี่รวยก็ต้องไปทางโลกไปเลย ถ้าอยากจะไปนิพพานก็ต้องอยู่แบบจนๆนะเคยเป็นเศรษฐีก็ต้องยอมเลิกเป็นเศรษฐีเอาเงินทั้งหมดมาบริจาคนู่นนี่นั่นอะไรต่อมีอะไรต่างๆให้มันหมดไปเหมือนท่านอนาถบิณฑิกะเหมือนนางวิสาขา เหมือนพระเจ้าอโศกเป็นต้นท้ายที่สุดก็จนหมดนะเนี่ยพวกนี้นะดีนะครับเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า เป็นแล้วจนนะ นะแต่ว่าชาติต่อไปก็ไปสวรรค์กันเป็นแถวๆนะฉะนั้นไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่าถ้าเป็นพวกเราอย่างพวกเราเนี่ยมีแต่พวกอภิชฌานะอยากได้เพิ่มมากๆอยู่เนี่ย มันก็ไปไม่รอดนะคนโดยมากเนี่ย มาปฏิบัติธรรมก็ดีอะไรก็ดีก็นิพพานก็อยากไปรวยก็อยากรวย นะ นิพพานอยากสงบร่มเย็นงานก็อยากจะรุ่งเรือง มันเลยขัดกันเองพอขัดกันเองเหมือนเหยียบเรือสองแคมไปรอดไหมครับ ก็ไปไม่รอดก็เลยคาราคาซังอยู่อย่างนี้จะเจริญทางธรรมะก็ไม่เจริญจะเจริญทางโลก ก็ไม่เจริญอีกเหมือนกันเลยคาอยู่เนี่ยคนโดยมากเนี่ยชาวพุทธเราก็เลยคาคาอยู่ โดยเฉพาะฆราวาสเราก็เป็นพวกคาคาเหมือนจะไปนิพพานแต่ไม่ได้ไปเหมือนจะเจริญทางโลกแต่ไม่เจริญอีกเหมือนกันทีนี้ <laughs> พอไปทำงานทางโลกก็โดนเขาด่าเอาอะไรเอาเข้ากับเขาไม่ได้พอจะไปทางธรรมก็เข้ากับพระไม่ได้ทีนี้เลยลำบาก พวกพวกเราสไตล์เนี้ยพวกสองแคมอยู่ นั้นจึงต้องรู้จักถ้าอยากจะไปทางธรรมจะต้องทิ้งทางโลกอันนี้คือกฎมันส่วนจะทิ้งได้มากน้อยอย่างไรนี้ก็ค่อยว่ากัน ฉะนั้นธรรมเทศนาที่เหมาะสำหรับฆราวาสพระพุทธเจ้าจึงตรัสอนุปุพพิกถาก่อน เพื่อจะให้เห็นอานิสงส์ของเนกขัมมะ ก็คือจะต้องทิ้งให้ได้นั่นเองต้องทิ้งสิ่งต่างๆให้ได้เพราะถ้าไม่ทิ้งนี่จะไปนิพพานไม่ได้นะ อย่างพวกเรายังไปนิพพานไม่ได้ยังละกิเลสไม่ได้ทำสมาธิไม่ขึ้นแล้วก็มาบ่นอยู่ว่าเอ๊ะทำสมาธิไปก็เครียดวิตกกังวลฉะนั้นเราก็ปฏิบัติไม่ต้องมีสมาธิก็ได้ก็เลยหาวิธีหลีกเลี่ยงไปเรื่อยพระพุทธเจ้าสอนให้ทำเราทำไม่ได้ก็เลยเลิกซะเลยนี่ก็ ไม่เกิดประโยชน์ขึ้นมาเราจึงต้องรู้จักวิธีให้ดี นะฆราวาสเราพระพุทธเจ้าจึงได้สอนอนุปุพพิกถาทานศีล แล้วก็สวรรค์อันนี้เป็นพวกวัฏฏะวนเวียนไปต่อมาก็สอนให้รู้จักโทษของ กามคุณทั้งหลายที่เราได้มามันเป็นของชั้นต่ำเป็นของ ที่พื้นๆธรรมดาทั่วไปเป็นของไม่เที่ยงมีโทษเยอะแยะมากมายและบอกอานิสงส์ในเนกขัมมะว่ามันดียังไง นะคนที่เห็นอานิสงส์ในเนกขัมมะนั่นแหละจึงจะเห็นอริยสัจได้ พวกที่ปฏิบัติธรรมดาอยากได้ทั้งความเจริญทางโลกด้วยอยากเห็นอริยสัจด้วยให้อยากไปร้อยชาติมันก็ไม่เห็นหรอก นะและบางท่านยังมาอ้างให้นางวิสาขาเขาก็เป็นเป็นฆราวาสนะเขายังเห็นได้ดิฉันก็คงจะได้บ้างเหมือนกันละค่ะก็ว่าไป หารู้ไหมนางวิสาขาเขารักษาอุโบสถเดือนละแปดครั้ง นะพวกเรารักษาวันละกี่ครั้งครับเดือนละกี่ครั้ง บางท่านครึ่งครั้งด้วยซ้ำไป เราคิดดูด้วยมันต่างกันขนาดนั้นนะนี่อย่างนี้เขาบริจาคเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ อันนี้ฉะนั้น จึงต้องรู้จัก สรุปง่ายๆคือถ้าต้องการจะไปทางธรรมะแล้ว ก็คือต้องทิ้งทางโลกนั่นเองต้องเลือกข้างนะต้องเลือกข้าง ถ้าอยากจะรวยก็ไม่ต้องนึกถึงนิพพาน นะอย่างพวกเขารวยอย่างคุณบิลเกตนี่เขานึกถึงนิพพานไหมครับ ไม่นึกถึงปล่อยเขารวยไปนะคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กนี่นะเขารวยจังเลยเขาเขาเป็นเจ้าภาพกฐินสักกองไหม ไม่เป็น <laughs> ปล่อยเขารวยไปส่วนพวกเจ้าภาพกฐินไม่เคยรวยสักทีหรอกเพราะมันนึกถึงนิพพานมันจะรวยได้ไง นะอันนี้ทำนองนี้นะ นี่ต้องแยกต้องแยก นะฉะนั้นเขารวยเราก็ไม่อิจฉาเขาหรอกเพราะเรารู้แล้วว่า รวยแล้วก็เอาไปด้วยไม่ได้แถมมานั่งสมาธิก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน แมงวันคืออกุศลวิตกมันจะตอมเอาตอมนั่นตอมนี่ไปเรื่อยนี่คือความมักใหญ่อันที่หนึ่ง ความมักใหญ่ก็คืออภิชฌาอยากได้ พวกเราก็ต้องแก้ไขโดยพื้นฐานที่สุดก็คืออย่าไปถึงกับทะลุจนไปทำทุจริตเพื่อเอาของใครมา รองลงมาอีกก็สำรวมระวังอย่าให้กิเลสมันเข้า รองลงมาก็ต้องมีคุณธรรมคือสันโดษพอใจในสิ่งที่ตนมีตนมีเยอะก็พอแล้วตนมีน้อยก็พอแล้วอย่าให้มันอยากเพราะถ้ามันอยากมันจะคิดเยอะ นะปรุงแต่งมากถ้าดีกว่านั้นอีกก็ต้องมักน้อยของที่มีอยู่ก็ต้องเอาออกไปด้วยให้เหลือน้อยๆถ้าดีกว่านั้นอีกก็ต้องขัดเกลา นะโดยการ ฝืนกิเลสต่างๆนะเคยนอนสะดวกสบายนอนมาก็เยอะแล้วต่อไปก็ต้องถือธุดงค์อย่างเช่นข้อเนสัชชิกบ้างสักวันหนึ่ง ก็เราก็นอนมาตั้งเยอะแล้วใช่ไหม ก็ไม่ไม่นอนสักสักสองวันมันจะเป็นอะไรนะ มันมันบางท่านก็ว่ามันน่าจะเป็นอยู่นะ <laughs> โอ้ยอย่างนี้คงไปได้เรื่อง นะนี่เขาเรียกยังไม่ขัดเกลา ฉะนั้นถ้าอยากขัดเกลาก็ต้องธุดงค์นั่นแหละสิบสามข้อนี้เรียกว่าขัดเกลาอย่างเต็มที่ ท่านที่กำลังจิตเยอะท่านก็หัด พวกเราก็ต้องหัดบ้างนะ หัดตามสมควร อย่างที่บอกฆราวาสเราเกี่ยวกับเรื่องอาหารนี่หัดได้นะ หัดคนละเล็กคนละน้อย ทีละวันสองวันไป ท่านจึงให้รักษาอุโบสถบ้างอะไรบ้างเนี่ย อย่างน้อยก็จะทำให้ได้ ข้อปฏิบัติที่เหมาะสมเนี่ย เป็นอุปนิสัยไว้ เพราะว่าท้ายที่สุดทุกคนจะต้องทำเหมือนกันนะ ถ้าไม่ทำอย่างนี้มันก็ ไม่ใช่ทางของพระอริยะ เราจะดำเนินตามทางท่านก็ต้องทำเหมือนท่านแหละ ส่วนใครจะทำตอนไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเธออยากไปก็ทำ ดิฉันยังไม่ ก็ท้ายที่สุดก็ต้องทำเหมือนเขาอยู่ดีนะ เพียงแต่เราจะทำเมื่อไหร่เท่านั้นเอง คือท้ายที่สุดทุกคนจะต้องทำเหมือนกัน แต่ว่าจะทำชาติไหนเท่านั้นเอง จะทำเมื่อไหร่นะ บางท่านก็บอกว่าเดี๋ยวรอไว้ก่อนอาจารย์ อ่า อย่างนี้ก็รอไว้ก่อน ก็ ก็ ก็วันหน้าก็ทำอยู่ดีไง ทำไมไม่ทำวันนี้ ก็รอไว้ก่อนไง ก็เลยคาราคาซังกันอยู่นะ ก็ไม่ว่ากันแต่ว่าหลักธรรมะจะต้องเป็นอย่างนี้ เพราะทางของพระอริยะก็ต้องเป็นทางของพระอริยะ เราจะเดินตามทางท่าน ก็ทางจะเดินตามทางมันก็อันเดียวกันอยู่แล้ว ก็จะไปหลีกทำไม นะ อย่างนี้ถ้ายังทำไม่ได้ ก็ต้องรู้ไว้ว่าที่ถูกมันเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ค่อยๆทำไปวันละเล็กละน้อย เดี๋ยวก็ได้สักวันหนึ่ง นี่คือ ความมักใหญ่คืออภิชฌา ต่อไปกลิ่นดิบคือ พยาบาทนะ กลิ่นดิบของดิบและเน่าเหม็นด้วย ก็คือพยาบาทนะ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายอย่ามีกลิ่นดิบอยู่ในใจนะ ถ้ามีกลิ่นดิบอยู่ในใจแล้ว แมงวันเป็นไงครับ ตอมหึงเลยบางท่าน ตอมจนนอนไม่หลับเลย ไม่รู้เป็นอะไรเลย เนี่ย เห็นไหม เป็นเพราะอะไรล่ะ เป็นเพราะว่ากลิ่นดิบ กลิ่นของดิบมันเน่าเหม็นมันกองใหญ่เหลือเกินนั่น เห็นไหม เนี่ย บางท่านไม่ทราบข้อนี้ จึงต้องทราบไว้นะ ว่าไปแล้วสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายก็อยู่ในใจของเรานี่แหละ แล้วก็ก่อให้เกิด แมงวันสิ่งรบกวนจิตใจต่างๆนานา ถ้าไม่มีกิเลสก็ไม่มีอะไรกวนใจ พอไม่มีกิเลสไม่มีอะไรกวนใจได้ข้างนอกก็จะกวนใจเราไม่ได้ ที่ข้างนอกกวนใจเราได้ ความจริงแล้วก็เป็นเพราะความคิดมันกวนใจ ที่ความคิดมันกวนใจก็เพราะใจมันไม่ดี มันเป็นกองอุจจาระอยู่ มันเน่ามันเหม็นอยู่ นั่นแหละ มันก็มีเท่านี้แหละหลักมันนะ แต่พวกเรานี้เพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้นมาหน่อยก็ โทษชาวบ้าน โทษชาวบ้านแล้วดูดีไหม ก็ดูเลวเหมือนเดิมแหละ แต่ แต่ก็ดูดี ดูดีในสายตาตัวเองไง มันก็เลวเหมือนเดิมแหละอย่างนั้น ฉะนั้นจึงต้องรีบรู้ไว้นะ ไม่งั้นก็จะ คาราคาซังอยู่อย่างนี้นะครับ นี้กลิ่นดิบคือพยาบาทนะ กองของดิบที่มันเน่ามันเหม็น มันเป็นของไม่ดีกลิ่นไม่สะอาด พอกลิ่นไม่สะอาดอย่างนี้ สิ่งที่ตามมาแน่นอนก็คือ แมลงวัน อ่า แมลงวันก็จะมาตอมของไม่ดี ข้อที่สามก็เลยคือ แมลงวันคือบาปอกุศลวิตก ก็คือความคิดที่เป็นบาปเป็นอกุศล ความคิดที่ไม่ดีเกิดจากความไม่ฉลาด ความคิด ที่ กวนจิตใจจิกกัดเราให้ไม่มีความสุข เวลาความคิดที่เป็นบาปอกุศลวิตกมานี่ นั่งสบายไหมครับ นั่งก็ไม่สบาย ทั้งๆที่ก็นั่งคนเดียวนะ พัดลมก็มีแอร์ก็มีนะ อะไรอะไรก็มีครบถ้วนนะ ที่นั่งนี่ก็ไม่ใช่ใบไม้นะ ที่นั่งก็เป็นอาสนะนุ่มจน จะเป็นอาสนะท้าวสักกะอยู่แล้ว เป็นไงบ้าง ก็ยังไม่สบาย คิดดูคนนะ ไม่รู้จะไปหาความสบายที่ไหน ถ้าเป็นยุคเก่าท่านก็เอาใบไม้แห้งๆมาแล้วก็นั่งทับก็ไม่เห็นเป็นไรสักที ส่วนพวกเรานี่โอ้ยไม่รู้จะนิ่มกันขนาดไหน ก็ยังไม่สบาย ฉะนั้นที่ยังไม่สบายก็เป็นเพราะ แมลงวันคือบาปอกุศลวิตกนั่นเอง ตอมแล้วก็กัด แมงวันมันไม่ได้ตอมอย่างเดียวนะ มันกัดเป็นด้วยนะแมงวัน เคยถูกแมงวันกัดกันบ้างไหมครับเนี่ย เคยนะ แมงวันเนี่ยเวลามันตอมอยู่ข้างนอกมันก็รบกวนเรา ทีนี้มันยังมีกัดด้วยนะ กัดมันก็เจ็บๆบ้างเหมือนกันนะ คล้ายๆยุงเหมือนกัน กัดนะ เวลามันตอมเรา โดยเฉพาะแมงวันตัวใหญ่ๆ หัวเขียวอะไรนะ อย่างนี้มันก็รู้สึกมันหมั่นไส้เราหรือเปล่าไม่ทราบ มันก็มากัด อย่างนี้มันก็เจ็บเหมือนกัน นี่แหละ บาปอกุศลวิตกก็มีลักษณะเหมือนแมงวันนั่นแหละ คือมาวินนอกๆ กวนเราให้เราไม่สะดวกสบาย รู้สึกรำคาญ โอ้ย อย่างโน้นอย่างนี้ รู้สึกอยู่ไม่เป็นสุข บางครั้งก็มากัดเราด้วย กัดเจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดอยู่นะ เจ็บปวด เจ็บปวดอยู่นั่นแหละ อันนี้คือแมงวันนะครับ พระองค์ได้ตรัสตอบภิกษุว่า ภิกษุความมักใหญ่คืออภิชฌา กลิ่นดิบคือพยาบาท แมลงวันคือบาปอกุศลวิตก ภิกษุเป็นไปไม่ได้เลยที่แมลงวันจักไม่ตอม ไม่กัดตนที่มักใหญ่ชุ่มเพราะกลิ่นดิบ นะ พวกเราก็จะได้ทราบไว้ถึงความเป็นไปไม่ได้ ที่ แมงวันจะไม่ตอมคนที่มีอภิชฌาและพยาบาท ถ้าพวกเรายังมีอภิชฌา มีความอยากได้ต้องการมักใหญ่ใฝ่สูงอยากได้ไม่รู้จักอิ่มจักพอ ไม่รู้จักพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ ยังมีพยาบาท โกรธไม่พอใจคนนั้นคนนี้ แช่งคนนั้นคนนี้ เอาความร้ายไปใส่คนนั้นคนนี้อยู่ เป็นไปไม่ได้เลยที่ แมลงวันคือบาปอกุศลวิตกนี้จะไม่รบกวนเรา เมื่อทราบดังนี้แล้วพวกเราก็ต้องเอาเงื่อนไขเหล่านี้ออกไป คืออย่าไปมักมาก อย่าไปมีอภิชฌา ให้เป็นคนมีความสันโดษพอใจในสิ่งที่ตนมี ถ้าสูงกว่านั้นก็ให้เป็นคนมักน้อย สิ่งที่ตนมีแล้วก็เอาออกไปได้ แถมไม่เป็นทุกข์ด้วย เอาออกไปได้นะ ทีนี้ก็ต้องหัดขัดเกลากิเลส เพราะที่เราอยู่ไม่ได้ก็เป็นเพราะกิเลสนั่นแหละ จริงๆมันอยู่ได้ทั้งนั้นแหละ ดูเปรียบเทียบกับพระอรหันต์ก็ได้ ท่านไม่เห็นมีอะไรนักหนาเลย พวกเรามีมากกว่าท่านกี่เท่าเนี่ย ของท่านบ้านมีไหมพระอรหันต์นะ ไม่มี มีกระท่อมญาติโยมสร้างให้นะ มีบาตรอยู่อันหนึ่ง แล้วก็มีจีวรอยู่สามผืน บางทีก็ไม่มีไปหาผ้าตัดจากศพมาปะปะกันอะไรกัน แล้วก็ ย้อมกันอะไรกัน เท่านั้นเองนะ นี่เงินทองก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี นี่เป็นเนี่ยสะดวกสบายนะ ปลอดภัยด้วยอะไรด้วย เดินตามป่าตามดงก็ไม่ต้องกลัวโจรปล้น เพราะปล้นแล้วก็เอาอะไรไปด้วยไม่ได้สักอย่าง ปล้นแล้วจะเอาจีวรพระไป เอ้า มันผ้าห่มผีชัดๆเลยเนี่ย โจรจะเอาไหม ไม่เอา บาตรก็ไม่เอา นะ ใครจะไปเอาบาตรก็ไม่เอาอีกเหมือนกัน เงินก็ไม่มีสักบาทอย่างนี้ ลองคิดดูสบาย เนี่ย ทีนี้มาเปรียบเทียบกับพวกเรานี้ มีเยอะกว่าท่านกี่เท่าครับเนี่ย อ่า มีเยอะกว่าท่านหลายร้อยเท่าทีเดียว แต่สิ่งที่มีน้อยกว่าท่านคือความสุข ญาติโยมมีวัตถุหลายก็จริง แต่ความสุขไม่ค่อยมีเลย พระอรหันต์นั้นท่านไม่ได้มีวัตถุอะไรต่างๆ แต่ท่านเต็มไปด้วยความสุขไม่มีทุกข์เลย ไม่มีแมงวันคือบาปอกุศลวิตกมากวนท่านเลย เพราะใจของท่านดีนั่นเอง อย่างนี้ เมื่อทราบดังนี้แล้วพวกเราก็จะได้เอาเงื่อนไขที่ทำให้แมงวันตอมนี้ออกไปนะ ถ้าเอาเงื่อนไขพวกนี้ออกไปได้ ไม่มีแมงวันบาปอกุศลวิตกมาตอม ก็ไม่รบกวน ไม่วุ่นวาย ไม่เจ็บ ไม่ขัดข้อง จิตก็จะได้ละนิวรณ์เป็นสมาธิ จะได้เจริญสมาธิเจริญวิปัสสนาสูงขึ้นต่อไปได้นะ ผมจึงได้กล่าวว่าพื้นของพวกเรานี้ต้องดีนะ อย่าให้มันเสียหาย อย่าให้มันพังได้ เพราะว่าพวกเราปฏิบัติธรรมนี้จะต้องให้เหนือคนนะ ได้อุตริมนุสธรรมคือสมาธิฌานมรรคผลวิปัสสนาต่างๆเนี่ย นี่เป็นของสูง ซึ่งก็ต้องอาศัยพื้นฐานที่ดี พระพุทธองค์ได้ตรัสดังนั้นแล้วพระองค์ได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปว่า แมลงวันคือความดำริที่อิงราคะ จักไต่ตอมบุคคลที่ไม่คุ้มครองในจักขุทวารและโสตทวาร ไม่สำรวมในอินทรีย์ทั้งหลาย ภิกษุทำตนให้เป็นผู้มักใหญ่ ชุ่มเพราะกลิ่นดิบ ย่อมอยู่ห่างไกลจากนิพพาน มีแต่ความคับแค้นเท่านั้น คนพาลมีปัญญาทราม ถูกแมลงวันไต่ตอม ไม่ได้เพื่อนที่เสมอตน พึงเที่ยวไปในบ้านบ้าง ในป่าบ้าง ส่วนพวกที่สมบูรณ์ด้วยศีล ยินดีในธรรมที่สงบด้วยปัญญา เป็นผู้สงบระงับอยู่เป็นสุข แมลงวันย่อมไม่รบกวนเขา นี่แมลงวันคือความคิดที่ อิงราคะเป็นต้นนะ ความคิดที่อิงกิเลสชนิดต่างๆ ก็จะไต่ตอมคนที่ไม่สำรวมระวังในอินทรีย์ต่างๆ ทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ที่เป็นดังนั้นก็เพราะว่าพื้นฐานทางจิตของเขาไม่ดี คือเขายังมีความอยาก อยากใหญ่อยู่ นะ เปิดช่องให้แก่กิเลสที่จะเข้ามาได้นะ กิเลสมันเข้ามาเพราะว่าเปิดเผยช่องให้มันคือความอยาก อยากได้นั่นได้นี่อยากได้ทุกอย่าง ก็เหมือนกับ เปิดช่องให้กิเลสเข้ามาได้ทุกทิศทุกทางนั่นเองนะ อย่างนี้เหมือนเราเดินไปห้างสรรพสินค้าเนี่ย เราอยากได้ทุกอย่างในห้างใช่ไหมครับ กิเลสเข้ามาเพียบ แต่ถ้าเราอยากได้บางอย่างในห้าง กิเลสก็เข้ามาบางอัน ก็เข้ามาตรงไหนอ่ะ เข้ามาตรงที่เราอยากได้นั่นแหละ นี่ อยากได้อะไรเยอะบ้างไหมครับในโลกใบนี้ นั่นแหละ อยากได้อันไหนกิเลสมันจะเข้าตรงนั้นแหละ นะ นี่ อย่างนี้ เดินไปห้าง ท่านอยากได้เสื้อสักตัว ท่านก็จะเดินไปหาอะไรครับ เดินไปหาเสื้อ ไปเซเว่นอีเลฟเว่นก็หาเสื้อ มีเสื้อไหม <laughs> เออ ก็เพราะอะไร เพราะอยากได้เสื้ออะไรไปนะ นั่นนะ เป็นช่องของกิเลสมันเข้านะเห็นไหม อภิชฌา ทีนี้มันจะเข้ามาช่องตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย มัน เราเปิดไปแล้ว เปิดอภิชฌานี่มันจึงเป็นการเปิดช่องให้กิเลส เราจึงต้องระวังทางช่องตาหูจมูกลิ้นกายใจไว้ ทีนี้กลิ่นดิบของเราก็มีด้วย คือพยาบาทนั่นแหละ ต้องระวังอีกนะ อย่างนี้ ทำนองนี้ ภิกษุทำตนให้เป็นผู้มักใหญ่ ชุ่มเพราะกลิ่นดิบ ย่อมห่างไกลจากนิพพาน มีแต่ความคับแค้นเท่านั้น นะ ยิ่งอยากได้อยากมีอยากเป็น มีความพยาบาท ขัดเคืองกับคนนั้นคนนี้ เอาความไม่ดี เอาสิ่งเลวร้ายไปยัดใส่คนนั้นคนนี้ จะเป็นเหตุทำให้ตนมีความสบายใจไหมครับ ไม่มี มีแต่ความคับแค้นเท่านั้น นี่คือคำสอนที่ตรงไปตรงมาที่สุดแล้ว พวกเราคงไม่อยากจะคับแค้น ไม่อยากจะใจ คับแคบ เหงาหงอย เศร้าสร้อย หรือถูกเผาด้วยกิเลสนานาประการ ก็ต้องรู้จักไว้ อย่าทำตนเป็นคนมักใหญ่ อย่าเป็นคนอยากได้นั่นได้นี่ อย่าไปอยากได้ให้ขัดกิเลสนั่นแหละ จะได้ ไม่คับแค้น จะได้จิตใจมีความกว้างขวางปลอดโปร่ง อย่าไปเป็นคนมีกลิ่นดิบ อย่าเป็นคนมีของเหม็นอยู่ในใจของตน เนี่ยนะ ต้องตรวจสอบให้ดีนะ ใจของเราให้มีแต่ของหอม ของหอมก็ตรงข้ามกับของเหม็น ก็คือเมตตานั่นเองเป็นของหอม พระพุทธเจ้าจึงเน้นเหลือเกินให้พวกเรานั้นแผ่เมตตาไปทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ก็ให้เหมือนกัน แผ่ไปทั้งข้างบนทั้งข้างล่าง ไปที่ไหนก็ให้เราเอาของหอมไปด้วย นะ มันดี ไม่ใช่เอาแต่ของเหม็นไป ไปที่ไหนก็ป้องกันตัวอย่างเต็มที่ ปืนผาหน้าไม้พกติดตัวเพียบ นะ มาข้างหน้าข้างหลังยิงทิ้งหมด อย่างนี้ไหวไหมเนี่ย อย่างนั้นไม่ไหวนะ อย่างนั้นมันเป็น ชุ่มเพราะกลิ่นเหม็น กลิ่นดิบ กลิ่นเกิดที่ใจของเรานี่แหละ นะ นี่ ทีนี้พวกเรากันเองไม่ได้มีดวงตาเห็นทางด้านนามธรรมมันก็ไม่รู้ชัด ถ้าเป็นคนตาทิพย์มองดูท่านก็คงไม่อยากเข้าใกล้พวกเราเพราะเล่นถือกองขี้มาเลยนี่ ถืออุจจาระมาเลย ท่านคงจะหลีกเลี่ยง นี่ จึงต้องระมัดระวังนะครับ นี่นะ ภิกษุทำตนเป็นผู้มักใหญ่ชุ่มเพราะกลิ่นดิบย่อมห่างไกลจากนิพพาน มีแต่ความคับแค้นเท่านั้น นะ คนพาลมีปัญญาทราม ถูกแมลงวันไต่ตอม ไม่ได้เพื่อนที่เสมอตน พึงเที่ยวไปในบ้านบ้าง ในป่าบ้าง คนที่ไม่มีปัญญาไม่รู้จักวันๆก็จะ มีแต่ความคิดไม่ดีไต่ตอมตัวเอง คิดไม่ดีแล้วก็ เที่ยวไปที่บ้านนั้น นินทาคนนั้นคนนี้ บ่นคนนั้นคนนี้ บ่นโลก บ่นเหตุการณ์โน้นนี้ ทุกวันนี้ก็บ่นเหตุการณ์อะไรต่อมีอะไรนานาประการ อ่านข่าวแล้วก็มาบ่นโน่นนี่นั่น นะ อย่างนี้ แสดงให้เห็นถึงตนเต็มไปด้วยแมงวันที่กวนอยู่ พอแมงวันกวนก็ทนไม่ไหวก็ต้องพ่นออกมาทางปากบ้าง โดยอาการบ่นให้คนนั้นฟังคนนี้ฟังไม่พอใจคุณนั้นคนนี้นะ จนบางทีเขาอยู่ต่างประเทศก็แสดงอาการอะไรของเขาทั้งๆที่เขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้เชิญ เช่นคุณประธานาธิบดี สหรัฐคนใหม่เขาชื่ออะไร อ่า โดนัลด์ทรัมป์นะ บางท่านก็ไปวิจารณ์เขา ตาอ้วนทรัมป์เอ้ย อันนี้ก็ว่าไปอีกนะ เขาเชิญเราไปบ้างไหมเนี่ย ไม่เชิญนะ เราก็ว่าไป มันก็เกี่ยวกันนะอาจารย์นะ เออ เกี่ยวเข้าไปนะ เลิกเกี่ยวแต่กับนิพพานอย่างเดียวเลยแหละ จะเกี่ยวกับโลกเขาไปทั่วแล้วนะ อะไรไม่ดี เอาไปหมด นะ จะห่างจากนิพพานไปยังไม่รู้เรื่องเลย นี่ อันนี้เห็นไหม นี่อาการของคนที่ ถูกแมงวันไต่ตอม พอมันรำคาญมันก็จะแสดงออกอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เหมือนเวลาเรารำคาญมันก็จะแสดงออกนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะ ออกมาทางปากทางกาย ไปพ่นตรงนั้นตรงนี้ ไปตรงไหนก็ กระพือโหมกันไปอย่างนี้ ทำนองนี้ ซึ่งคนในโลกก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้น พวกเราจึงต้องระมัดระวังและรู้ไว้ รู้ไว้แล้วจะได้ทำตัวให้ไม่เหมือนชาวโลกเขา เพราะเราอยากจะเป็นพระอริยะ พระอริยะนี้เหมือนชาวโลกไหม ไม่เหมือน ฉะนั้นเราก็ต้องไม่เหมือนชาวโลก เราอยากจะเป็นพระอริยะแต่เหมือนชาวโลกคงจะไม่ได้ เราก็ต้องเหมือนพระอริยะนู่นมันถึงถูกต้อง อย่างนี้นะครับ ท่านก็เลยกล่าวต่อมาว่า ส่วนพวกที่สมบูรณ์ด้วยศีล ยินดีในธรรมที่สงบด้วยปัญญา เป็นผู้สงบระงับอยู่เป็นสุข แมลงวันย่อมไม่รบกวนเขา นี่ คนที่มีปัญญาเนี่ยเป็นอย่างนี้ เบื้องต้นท่านสมบูรณ์พร้อมด้วยศีล เป็นคนสมบูรณ์ เป็นคนที่ไม่ขาดตกบกพร่อง เป็นคนที่เต็มบาตรนั่นเอง เต็มทางด้านศีล ศีลสัมปทา เต็มทางด้านจิต จิตตสัมปทา เต็มทางด้านทิฏฐิ ทิฏฐิสัมปทา เต็มแล้วก็ยินดีในธรรมเป็นที่สงบด้วยปัญญา คือเป็นคนที่สันโดษ มีความสำรวมระวัง มักน้อย ขัดเกลา ไม่อยากได้มาก เป็นคนที่เต็มไปด้วยเมตตา มีความเป็นเพื่อนเป็นมิตร ไม่มีกลิ่นดิบเลย พอไม่มีกลิ่นดิบเหล่านี้เลย พื้นฐานก็ดี อภิชฌาก็ไม่มี พยาบาทก็ไม่มี แมงวันจะกวนท่านไหม ก็ไม่กวนท่านเลย นะ ท่านก็สงบระงับไปตามลำดับ เป็นขั้นสมาธิบ้าง ขั้นมรรค ขั้นผลบ้าง อย่างนี้แหละ เป็นอย่างนี้ นี้ฝ่ายพระอริยะ ฝ่ายท่านที่มีปัญญา พวกเราก็ต้องอยู่ฝ่ายท่านที่มีปัญญานี่แหละ ทำนองนี้นะครับ ฉะนั้นสรุปว่าพระสูตรที่หนึ่งกล่าวถึงแมลงวันคืออกุศลวิตกนี้ตอมจิตใจเราอยู่กวนให้ไม่สะดวกไม่สบายให้รำคาญ แถมบางครั้งยังกัดเราด้วย กัดแล้วก็เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดอยู่เรื่อย ที่เป็นอย่างนั้นก็เป็นเพราะว่าเป็นคนมักมากกลับเป็นคนที่มีกลิ่นดิบนั่นเองนะ มักมากก็คือมีอภิชฌา มีกลิ่นดิบก็คือมีพยาบาทนะ ข้อธรรมะชุดนี้จะเห็นได้ชัดสำหรับท่านที่ฝึกทางจิตทำสมาธิจะเห็นได้ชัดนะ นะ แต่ที่จริงแล้วคนในโลกเนี่ยที่บ่นนั่นบ่นนี่เพ้อไปว่านั่นว่านี่ก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ มาจากทางนี้แต่ว่าคนเหล่านี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่เห็น เพราะว่าไม่ได้รับการฝึก ส่วนพวกเราก็อย่าลืมนั่งนิ่งๆทำกรรมฐาน พุทโธพุทโธหรือว่าดูลมหายใจ นั่งใต้ต้นไม้บ้างอะไรบ้างลองสำรวจดู ถ้ายังมีความคิดอกุศลวิตกรบกวนก็แสดงว่าใจของเรามีความเสียหายไม่ดีก็ไปปรับไปให้มันเหมาะสมอย่างนี้นะครับ เอาละบรรยายช่วงต้นก็พอสมควรแก่เวลานะครับ อนุโมทนาทุกท่านครับ